อังกฤษกระตุ้นผู้ปกครอง ชวนลูกคุยเรื่องภัยร้ายจากโลกออนไลน์ เล็งแบนโซเชียลต่ำกว่า 16 ปี รัฐบาลอังกฤษออกโรงกระตุ้นผู้ปกครอง ให้พูดคุยกับบุตรหลานจริงจัง ถึงความเสี่ยงจากคอนเทนต์อันตรายบนโลกออนไลน์ หลังพบข้อมูลน่าตกใจว่า ผู้ปกครองเกือบครึ่งไม่เคยสอบถามลูกเกี่ยวกับการใช้โซเชียล รัฐบาลอังกฤษเปิดตัวแคมเปญใหม่ในชื่อ You won't know until you ask หรือคุณจะไม่มีทางรู้ถ้าคุณไม่ถาม เพื่อสนับสนุนให้พ่อแม่เริ่มบทสนทนากับลูก เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาเห็นและทำบนโลกออนไลน์ ตั้งแต่ข่าวปลอม เนื้อหารุนแรง ไปจนถึงคอนเทนต์ที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีของอังกฤษ ลิส เคนดัล ระบุว่า เข้าใจดีว่าผู้ปกครองจำนวนมาก กังวลว่าเด็กๆกำลังเผชิญอะไรอยู่ในโซเชียลมีเดีย พร้อมย้ำว่ารัฐบาลมุ่งมั่นจะมอบวัยเด็กที่เด็กควรได้รับ และเตรียมความพร้อมให้เยาวชนใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลอย่างปลอดภัย ดังนั้นภาครัฐจึงสนับสนุนผู้ปกครองผ่านแคมเปญนี้ และเริ่มเปิดรับความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเยาวชนในยุคโซเชียลมีเดีย แคมเปญดังกล่าวจะช่วยผู้ปกครองเรียนรู้การตั้งค่าความปลอดภัยบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย พร้อมแนะแนวทางการพูดคุยกับลูกในประเด็นอ่อนไหว เช่น ข่าวปลอม และเนื้อหาเป็นพิษ โดยจะเริ่มเผยแพร่ผ่านโฆษณาทางโทรทัศน์ และสื่อออนไลน์อย่าง Facebook Instagram และ TikTok ในบางภูมิภาคของอังกฤษเป็นระยะแรก ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ หลังรัฐบาลอังกฤษส่งสัญญาณว่า พร้อมใช้มาตรการที่เข้มงวดขึ้นเพื่อปกป้องเด็กบนโลกออนไลน์ รวมถึงการพิจารณาแบนการใช้โซเชียลมีเดียสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี ตามแนวทางของออสเตรเลีย ซึ่งเริ่มบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ